เสียซื้อมาตั้งหลายอันทำได้อยู่
อืม
นี่เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วโทรถาม ทำแป๊บเดียวทำมืออาชีพแล้ว เทแป๊บเดียว ทั้งรู้ไหม
ไม่หาดูอยู่ไหน
ไอ้เสียเขียนตะกรุดที่ผมอันนึงดีกว่า
เออทำอะไร
ผมจะพกติดตัว แล้ววันหนึ่งเสียมีชื่อเสียงคือผมก็มีตะกรุดดอกเดียวบนโลก ไปคิดดูดิผมวางแผนดี
หรอขอดูโต๊ะข้างล่างหน่อยมีขาตั้งกล้องนะเดี๋ยวตัวลงไป
นะมัน นี่ท้ายอยู่ในที่ชุดนี้เนี่ยอย่า
อืม
เก็บไว้
อืม อืมอ๋อ
แต่ก่อนเขามีตั้งหลายอันของตั้งของเขาอ่ะ
เจอไหม อืม พอเขียนผมมีผม ลงเองนะทุกคนผมพอเขียนได้นะ ไปวัดไปวา พอเขียนได้แบบไปวัดไปวานะทุกคน
จะมีไหมคนวิ่งไปซื้อใหม่ให้เขา
พอเขียนได้แบบไปวัดไปวา
ไม่ไหนอะสามทุ่ม
ยังไงใครลงไปอ่ะ
เออ
เสียเต้
เห็นป่ะ
นะ
แม่งก็
เสียเต้
นะ
ไปแล้วยังมาเก็บ
โหเขาก็ไอ้นี่กับมันเถอะ
ไอ้เสียติ ขายให้ผมอันหนึ่งเดียวว่าจริงนะ
อืม
ตอนนี้ก็ได้ ไป แต่กลัวไปไหนอ่ะ
อืม ดอกละ300,000
เสียงเขาพูดอะไรว่าทางแขก โอ้โหไม่ใช่
<laughs> ดอก300,000ทุกคนเอาไปเลย
อ๋อเขาบอกทุกคน
อ๋อ
อ๋อไม่ได้บอกพี่บอกทุกคน
อ๋อจะตกใจ
เพราะว่า ไม่ได้ยินเรื่องไม่ได้ผวาหมดละ
ต่อ300,000ทุกคนใครเอามาเลย ดอกละ300,000 ดอกละ300,000ดอกละ300,000ดอกละ300,000เดี๋ยวจะต้องไปขายของแล้วทุกคน ผ่อนได้ไหมครับ เก็บดอกนะ120นะ เป็นไงเป็นไง ทุกคนผมพอวันนี้ผมไปเขียนตะกรุดขายได้เลยเนี่ย ผมไปเขียนตะกรุดขายได้เลยเนี่ย ไปเขียนตะกรุดขายได้เลยเนี่ย ไปเขียนตะกรุดแล้วก็ไปทำให้มันเก่าๆหน่อยนะ ไปเขียนตะกรุดแล้วก็ไปทำให้เก่าๆหน่อย แล้วก็เอามาหลอกขายได้นะเนี่ย ต้ม ไปเขียนตะกรุดแล้วก็ไปทำให้เก่าๆหน่อยนะ แล้วก็เอาหลอกขายได้เลยนะ เออจริงด้วย <laughs> แต่พวกนี้นะทุกคน เวลาเขียนเสร็จแล้วนะ เขาไม่ให้เอาไปทิ้งที่ทัวนะ ต้องเอาไปลอยน้ำ พวกนี้ทิ้งที่ชัวไม่ได้นะ ก็เหมือนกับเวลาเราซ้อมเขียนนะ อาจารย์บอกให้ซ้อมเขียนให้หัดเขียนใช่ไหม แต่ถ้าเราเขียนเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องเก็บไปลอยน้ำ เราเอาไปลอยน้ำอย่างเดียว ดูไม่เบื่อเลยสบายๆมากขอบคุณมากๆครับ เพราะว่าพวกเนี้ย เวลาเขียนเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาไปลอยน้ำนะครับ เพราะห้ามเอาไปทิ้งไม่ได้นะทุกคนเนี่ยพวกเนี้ย เอาไปทิ้งไม่ได้นะเขียนเสร็จก็ต้อง เอาไปลอยน้ำ โอ้ยหาตังหาตัง